ก็อยังใส่เกินควรใส่พอดีพองาม กินกับก็ได้ เออพอเขียวๆแล้วมันบ่เผ็ด
เนอะ
อืมพอแล้วพอแล้ว
เฮียผู้เพิ่นบ่เผ็ดนำตัวเนาะ เออ
ทำให้สมพักให้คักเลย
อ่าพอแล้ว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 นี่ได้เท่าไหร่
กินตั้ง
กินกับก็ได้
ลูก ตัด
ไปกินสุกเมื่อไหร่ไปกินลาหัวล่ะเขาเอากินไปให้กินกับน่ะมันบ่เผ็ด โอ้ยใส่ปลาแดกครับบักนาวออกไป แยกเลยว่ะ กินบักนาวกินเนี่ยนี่ว่ามันเดือดนี่โอ้
แม่บ่อยากกินเลยแม่น่าใส่บักพริก
โอ้ยบักพริกมันนี่ตัวลูก
อ้าวแป๊บ
ไป
เอ๊ะไหนก็หัน
ยืน
กินหลาย
ยืนให้ลูก ขึ้นไปยืนหัน
ถ่ายช่วงไม่ข่อยเด้อ
ขั้วนี่แม่
ๆบ่กินข้าวก็บ่มีแรงเด้บ่มีอาหารไปย่อยไปหยังเด้